นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะ ให้มันเกิด Metabolic Flexibility เนี่ยนะอันนี้เป็นทางออกเลย ในขณะที่เราต้องการการเกิด Fat Adaptation Ketosis เนี่ยนะฮะ คือหลักการเนี่ยคีโตนเนี่ย ต้องมีการพุ่งนะ พุ่งนะฮะแล้วก็ค่อยๆลดลงลงลดลงแล้วก็
ครับ
หมดหน้าที่หมดบทบาทไปเป็นบางช่วงเวลา แต่ว่า overall รวมเลยเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ยนะจะต้องมีคีโตนและจะต้องมีการใช้พลังงานจากคีโตนเนี่ยเป็นหลักนะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะนะในช่วงที่จะลดคีโตนลงนะฮะนะ ก็คือเป็นช่วงเย็นที่อินซูลินเข้ามา พออินซูลินเข้ามาเนี่ย
อืม
เขาก็ คีโตนมันก็จะหายไปนะฮะนะ
ครับผม
เพราะว่าทั้งวันเนี่ยคีโตนเขาทำงานยาวมาเลยนะ
ไม่เหมือนเช้าครับผม
ร่างกาย ขาดสารอาหารขาดสารอาหารขาดสารอาหาร นะ เราก็อย่างน้อยเนี่ยในตอนเย็นเนี่ย พออินซูลินเข้ามาตามธรรมชาติตาม physiology แล้วเนี่ยนะ เราก็เติมสารอาหารไปให้ครบนะ
ครับผม
เสร็จแล้วนะ เราก็ให้อินซูลิน action ในการเก็บสารอาหารนะฮะ เนี่ยที่มันขาดไปทั้งวันนี่แหละนะฮะ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ย
ครับผม
สารอาหารครบนะร่างกายมีการเก็บสารอาหารนะที่ตับหรือว่าที่ตำแหน่งอะไรต่างๆที่มันเกิดความบกพร่องนะ สัญญาณที่ครบนะ ก็คือสมองมันจะหลับ นะสมองก็จะหลับ พอสมองหลับไปสักพักหนึ่ง คีโตนก็จะมาต่อนะฮะนะเพราะว่า ฮอร์โมนลูกเทพนะ ก็จะมากระตุ้นให้เกิดการเอาไขมันที่สะสมอยู่มาเผาต่อ นะก็เกิดคีโตนในรอบกลางคืน นะก็ยาวไปเรื่อยๆนะฮะรอจนกระทั่งเช้ามืดนะคราวนี้แม่มาแล้วนะฮะก็แม่เขาก็มาตามธรรมชาตินี่แหละ
อืมครับผม
นะคอร์ติซอลมาเพื่อปลุกให้เราตื่น
ครับ
นะ พอมาเนี่ยนะ พอมาปุ๊บก็จะต้องมีการ สร้างหาพลังงานโดยเฉพาะน้ำตาลนะก็เรียก gluconeogenesis นะ พอมันเกิดน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะฮะในเลือดนะฮะถ้ามันอยู่ในระดับที่ดีนะฮะนะ อินซูลินเขาก็จะออกมาในระดับ basal ระดับแบบพอดีพอดี physiology อ่ะนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเครียดนะเขา gluconeogenesis หนักเกินไปแรงเกินไปด้วยมีการกระตุ้นอะไรก็ตามนะฮะนะพวกนี้มันก็น้ำตาลพุ่งนะอินซูลินก็ต้องพุ่งตามน้ำตาลนั่นแหละนะ
อืมครับผม
พออินซูลินพุ่งเนี่ยนะมันก็เบรกคีโตนนะฮะ มันก็เบรกคีโตนนะคือยังไงก็ตามในช่วงที่ตื่นเนี่ยก็คล้ายๆช่วงเย็นที่อินซูลินเข้ามาแล้วก็มาเก็บสารอาหารเนี่ย ช่วงที่ตื่นเนี่ยแต่ว่าบทบาทของคอร์ติซอลมันก็จะเด่นกว่า นะ พวกนี้ตอนนี้คีโตนก็จะ drop หายไปช่วงหนึ่งนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอคอร์ติซอลเข้าไปนะ แล้วเราก็ ยัง dry fast หรือเรายัง fast ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยอันนี้นะฮอร์โมนลูกเทพก็มา แต่ไม่ได้มาเยอะแยะอะไรต่างนะก็ทำให้เรา ketosis ต่อไป นะแล้วหลังจากนั้นเรามาเติม
ครับผม
break fast ในมื้อแรกด้วยสารอาหารอะไรต่างๆนะอลังการงานสร้าง นะทั้งโปรตีนทั้งไขมันจากน้ำมันสกัดเย็น แล้วก็น้ำซุปต้มกระดูกนะพืชผักใบผักหัวน้ำสลัดอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยโอเคอันนี้แหละ นะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นการเกิดคลีนคีโตนนะแล้วก็ร่างกายเนี่ยนะได้ทั้งพลังงานและได้สารอาหารนะที่จะไม่ไปเกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็มีการขึ้นลงวูบวาบนะของคีโตนและอินซูลินอย่างถูกต้องตาม physiology นะฮะ
ครับผม
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมีความรู้เราต้องเรียงลำดับและเราต้องจินตนาการ ว่าความเป็นไปความเป็นมาเป็นไปเนี่ยนะ ของระบบชีววิทยาของร่างกายเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะฮะนะเราก็จะต้องทำอะไรต่างๆในการส่งเสริมนะหรือในการ จัดหา สิ่งต่างๆเนี่ยที่จะใส่เข้าร่างอะไรต่างๆให้มันถูกต้องเหมาะสมนะฮะนะ อันนี้คือเรียกว่าต้องมีความเข้าใจนะฮะนะ ซึ่งถ้าเกิดเข้าใจได้เช่นนี้แล้วเนี่ยนะกระบวนการ ketosis ต่างๆเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ ในเรื่องของ นะก็เรียก healthy performance นะฮะ
ครับผม
ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีแหละนะนิดๆหน่อยๆแหละที่ค่า GKI นะฮะที่เราวัดเรื่องของ ดัชนีของ ketone index เนี่ยนะ มันอาจจะมา 1 ถึง 3 ได้นะ อาจจะเป็นช่วงสั้น สั้นๆนะหลังจากนั้นนะมันเข้าสู่ระยะ healthy ketosis นะมันก็อาจจะไประดับกลางๆ3 ถึง 6นะหรือไประดับนะอ่อนๆนะก็คือ6 ถึง 9นะ
อืมครับผม
คือยังไม่หลุด9ถ้าหลุด9เนี่ยมันก็ไม่ ketosis แล้วนะฮะนะมันไม่ ketosis แล้ว อันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นเหมือนว่าการกินในหนึ่งวันนะแล้วกินมื้อแรก หลังการ breakfast เนี่ยกินยังไงกินมื้อเย็นกินยังไงจุดประสงค์เพราะอะไร นะฮะนะจะเติมพลังงานจะเติมสารอาหารจะอุดรูรั่วนะจะให้ ketosis นะเอาคีโตนแบบไหนออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นนะฮะเป็นนะเพราะถ้าไม่เป็นเนี่ยนะการตีกลับนะของคีโตนที่ไม่ดีอะไรต่างๆนะเราก็จะป่วย นะฮะเราก็จะป่วย
ครับผม
นะฮะ